ฝันเห็นยีราฟ ช่วงนี้ระวังทรัพย์สินจะเสียหาย ช่วงมารผจญ ระวังการกลับบ้านดึกๆ และหลีกเลี่ยงการไปงานศพ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องเหนื่อยหน่อย จึงจะสำเร็จได้อย่างไม่มีปัญหา ความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องความสัมพันธ์กับมิตรต่างเพศ คุณมีแววได้คนอายุน้อยกว่ามาเป็นเพื่อนสนิท และอาจพัฒนาไปเป็นแฟนได้ในอนาคต อย่าเล่นหูเล่นตากับใครเขาเข้าล่ะ เพราะจะมีความสัมพันธ์เกินเลย ดวงการเงินการงาน งานที่ใช้การเจรจาจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะ จึงจะสำเร็จต้องอดทนอดใจสู้ต่อไป ยิ้มและคิดดีพูดดีเข้าไว้ แล้วจะได้โชคได้ลาภ อย่างที่คุณไม่คาดคิด การงานตกที่นั่งลำบาก ต้องคอยรับผิดชอบเรื่องที่ไม่ได้เป็นคนก่อ เลขนำโชค ศูนย์ สอง แปด สี่เก้า เก้าสามแปด สามเก้าหก
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ